สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุไฟสำหรับสถานะไม่ชัดเจนนะคะ เราจะมาอัปเดตพลังงานกันนะคะ เป็น random นะคะ มันไม่สามารถลงได้กับทุกคนและพลังงานสามารถสลับข้างกันได้นะคะ อย่านำคำทำนายไปซีเรียสดูเป็นเพียงแค่ guideline หรือแนวทางจะดีที่สุด สาม เดือน หก เดือนปีหนึ่งเลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้อยากจะกดเข้ามาดูก็แปลว่าพลังงานของเราเชื่อมโยงถึงกันได้ณเวลานั้นๆนะคะใครก็ตามที่อยากจะสนับสนุนช่องนี้นะคะ รักกันชอบกันใต้คลิปนี้นะคะ จะมีเบอร์บัญชีของออมอยู่สามารถสนับสนุนโดยตรงได้เลยนะคะ จะแปะสลิปหรือไม่แปะแล้วแต่เลยนะคะ ที่ผ่านมามีแปะสลิปหลังไมค์ออมก็ขอบคุณเป็นการส่วนตัวไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ยอดสนับสนุนช่องนะคะ ได้มาทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยสิบหกจุดสองแปด บาทนะคะค่อยมาอัปเดตกันเรื่อยๆนะคะ ว่ามันมีเท่าไหร่แล้ว แล้วออมเอาไปใช้อะไรบ้างนะคะ ก็สามารถดูอัปเดตได้ที่ช่องนี้เลยนะคะ ที่ใต้คลิปนี้นะคะ ยังมีรายละเอียดเกี่ยวกับสินค้าผลิตภัณฑ์และโปรโมชั่นต่างๆด้วยนะคะ ถ้าไม่สะดวกที่จะสนับสนุน ช่องในลักษณะโอนเงินนะคะ จะสนับสนุนสินค้าด้วยก็เช่นเดียวกันนะคะ หรือจะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็ได้หมดเลยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าสำหรับทุกๆการสนับสนุนอุดหนุนออมนะคะ เอาละค่ะ ไม่ชัดเจนธาตุไฟนะคะ เราจะมาอัปเดตพลังงานกันนะคะ ขอดูหน่อยค่ะว่าพลังงานปัจจุบันของไม่ชัดเจนธาตุไฟเป็นยังไงบ้างค่ะ พลังงานปัจจุบันของไม่ชัดเจนธาตุไฟ มีไพ่ชาววันอังคารนะคะ ชาวพิจิก ชาวเมษนะคะ ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ ชาวธาตุ ไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู ไม่ชัดเจนธาตุไฟพลังงาน บ่งบอกว่า ความสัมพันธ์เนี้ยมันมีความรู้สึกดีๆให้กันแน่นอนนะคะ เป็นมิตรภาพดีๆ เป็นความรู้สึกดีๆ เป็นความคิดถึง เป็นความห่วงหาอาทรใดๆก็ตามเนาะ นะคะ แล้วเป็นไปได้มากๆเลยว่าความสัมพันธ์เนี้ยก่อนหน้านี้มันมีเรื่องราวนะคะ โป๊ะแตกปี๊ดแตกวีนแตกอะไรกันสักอย่าง หรือว่ามันมีเรื่องราวเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลัน แล้วทำให้ความสัมพันธ์น่ะ มันอาจจะหยุดชะงักกันไปก็ได้เนาะ เออ มีความหยุดชะงัก มีความนิ่งกันไป นะคะ แล้วก็มี พลังงานในลักษณะของตั้งแต่นิ่งกันไปก็อาจจะรู้สึกคิดถึงมากๆนะคะ เออ อยากจะคุยด้วย อยากจะอะไร เพราะฉะนั้นในบางเคสเนี่ยต่อให้หยุดนิ่งกันไปก็อาจจะยังได้คุยกันอยู่เนาะ อาจจะยังได้คุยกันอยู่บ้างนะคะ กลับมารู้สึกดีๆต่อกันใหม่ กลับมารักกัน กลับมาพูดคุยกัน อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่า ความสัมพันธ์จะเป็นไปในลักษณะแบบช้าๆ เออ ความสัมพันธ์แบบไม่รีบอะไรเงี้ย หมายถึงตั้งแต่มันมีเหตุการณ์ปุ้งปั้งอะไรตรงนั้นเกิดขึ้นนะนะ เออ อาจจะไม่ได้รีบนะคะ แบบกลับมารักกัน กลับมาพูดคุยกันอะไรเงี้ย แต่ออมรู้สึกได้เหมือนกันนะว่าบางเคสเนี่ย ตั้งแต่มีเหตุการณ์ปุบปับฉับพลันนะคะ โป๊แตก วีนแตก หรือปี๊แตก หรืออะไรก็ตามนะคะ ที่เกิดขึ้นตรงนั้นน่ะ เผลอๆนะคะ ในบางคนมี มีพลังงานใหม่ๆเข้ามา อืม เหมือนกับกำลังตั้งหลักใหม่กับ กับความรู้สึกใหม่ๆ เออ นะคะ บางเคสอาจจะเป็นการเกี่ยวข้องระหว่างคนใหม่ๆที่เข้ามาก็ได้นะคะ ในระหว่างช่วงที่ เอ๊ะ มันเกิดสถานการณ์ปังปุริเย่ ปังปินาศอะไรขึ้นไปตรงเนี้ยนะคะ แล้วก็มีพลังงานใหม่ๆเข้ามาก็ได้ค่ะนะคะ อาจจะกำลังเพิ่งตั้งหลักกันกับคนใหม่นะคะ หรือไม่ก็เป็นการตั้งหลักใหม่กับคนเก่านะอ่ะ พลังงานปัจจุบันเป็นแบบนี้นะจ๊ะ ดูแล้วความสัมพันธ์ยังไม่ได้พัฒนาไปอะไรมากมาย เพราะได้แค่เด็กไม้ มันแค่แบบ เอ้ย คุยกันอะไรอย่างเงี้ย เฉยๆนะ คุยกันเป็นห่วงเป็นใย มีความรู้สึกดีๆให้กันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูเลยว่าไม่ชัดเจนธาตุไฟ เอ่อ ตอนนี้เขารู้สึกกับคุณยังไงคะ ไม่ชัดเจนธาตุไฟตอนนี้เขารู้สึกกับคุณยังไงบ้าง ไม่ชัดเจนธาตุไฟตอนนี้เขารู้สึกกับคุณยังไง มีไพ่ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ เขารู้สึกว่าจริงๆเขาก็ดูพึงพอใจกับความสัมพันธ์นี้อยู่นะ แต่เขาอาจจะรู้สึกได้ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันยังมีระยะห่างบางอย่าง มันยังมีรอยร้าวนะคะ กรณีเป็นคนเก่าเนี่ย มีรอยร้าว มีอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าเออมันยังมีระยะห่างนะคะ หรือว่าเขารู้สึกได้ถึงช่องว่างที่มีก็ได้ อืม แต่เขายังต้องการที่จะไปเรื่อยๆนะคะ แม้ว่ามันจะมีระยะห่าง มีรอยร้าว มีช่องว่างตรงนั้นน่ะ เพราะว่ามันเหมือนกับมันมีความพึงพอใจอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งนะ จากทางฝั่งของเขาอะนะคะ อืม อาจจะรู้สึกได้ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ เออ มันมีความข้องเกี่ยวกันด้วยเรื่องการเงินผลประโยชน์ หรือว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ยึดโยงกับความมั่นคงบางอย่างที่เขาพึงพอใจนะคะ เขาก็เลยรู้สึกได้ว่า เอาล่ะ แม้ว่าจะมีระยะห่างมีช่องว่างตรงนี้ แต่ว่าฉันก็รู้สึกได้ว่ายังอยากไปเรื่อยๆก่อนนะคะ พึงพอใจที่จะยังได้ไปต่อแบบเรื่อยๆกับคุณอยู่อะไรประมาณนี้นะ แล้ว <coughs> บางครั้งนะคะ สถานการณ์นี้ถ้ามีการนิ่งหรือสงวนท่าทีกันไปอ่ะ ออมมองว่าเขาก็ดูแบบเหงาด้วยนะ ถ้ามันมีช่องว่างอะค่ะ เขาอาจจะเป็นฝ่ายตามก็ได้นะ ในความรู้สึกนะ อาจจะอยากตามก็ได้ ถ้ามันมีการนิ่งๆกันนะคะ เขาคิดจะทำยังไงกับคุณค่ะ ไม่ชัดเจนธาตุไฟ เขาคิดจะทำยังไงกับคุณ <coughs> มีไพ่ชาวพิจิกนะคะ ไม่ชัดเจนธาตุไฟเขาคิดจะทำยังไง อืม เขาดูมีความสับสนใจ อันที่จริงเขาก็เหมือนอยากจะเริ่มต้นใหม่นะคะ มันมี The Death ขึ้นมาเดี๋ยวขอดู Death ซิคืออะไรเนี่ย The Death คืออะไร The Death คือ เขาคิดที่จะทำยังไง เอ๊ะ คือมันเป็นเรื่องน่าแปลกตรงที่ว่าความรู้สึกของเขาเนี่ย เหมือนมีความพึงพอใจที่จะได้ไปต่อเรื่อยๆใช่ไหม แสดงว่าเป็นไปได้เหมือนกันนะคะที่ที่เขารู้สึกได้ว่ามันมีรอยร้าวหรือว่ามันยังมีระยะห่างตรงเนี้ย อืม มันเลยทำไปมันเลยไปส่งผลกับความคิดที่เขาจะทำอะไรต่อไปอะนะ เอามองว่าถ้าเกิดว่ามันยังดูมีระยะห่างมีรอยร้าวหรือว่า มีอะไรบางอย่างที่ ประสานได้ยากเนี่ย ดูแล้วเขาก็อาจจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ มี มี มีความแบบ มี เขาเรียกว่ามีศักดิ์ศรี มีอีโก้ก็ได้นะ กับ กับรอยร้าว กับ ระยะห่างกับช่องว่างตรงนั้นน่ะ เพราะว่าอะไร คือ เขาก็ไม่ใช่คนที่จะยอมใครง่ายๆ อ่ะ ก็ต้องพูดอย่างนี้เนาะ เขาก็ไม่ใช่คนจะยอมใครง่ายๆ เขาก็แบบเหมือนกับมีมาดมีฟอร์ม มีศักดิ์ศรี มีความเป็นตัวของตัวเองอยู่ อืม เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่ามันมีรอยร้าว มันมีระยะห่าง มันมีอะไรบางอย่างที่เขาสัมผัสได้ตรงนั้นน่ะ ออมมองว่าเขาก็คงจะหา ทางหนีทีไล่หาเทคนิควิธีการนะคะ ในการที่จะเข้าหาแบบ แบบมีมาดมีฟอร์มอะ อืม แสดงว่าต่อให้เขาตาม เขาจะไม่ได้ตามแบบ ยอมหมดใจหมดหน้าตักอะไรอย่างนั้นนะ เพราะว่าเขาก็มีพลังงานในเชิงมีอีโก้ มีศักดิ์ศรี มีมาดมีฟอร์ม เพราะฉะนั้นแล้วเขาคงจะแบบใช้ความฉลาด ใช้ทางหนีทีไล่หรืออะไรที่เขาแบบ มีในตัวเขาเองอะนะคะ แล้วเขาก็เป็นตัวของตัวเองด้วยใช่ไหม ในการที่จะแบบเออ ยัง ยังจะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย ได้แบบได้รักได้ชอบกัน เหมือนกับเขาเรียกว่ามี มีวิธีการ เออ ในการที่จะ ในการที่จะแบบแสดงความรู้สึกกับคุณ ในการที่จะให้คุณรู้ว่าคุณชอบเขาแบบมีมาดมีฟอร์มมีอีโก้อะ แสดงว่าเขาจะเป็นคนมาดนิ่งก็ได้นะ เป็นคนมาดนิ่ง เป็นคนหน้านิ่ง เป็นคนแบบมีกำแพง เป็นคนที่เป็นตัวของตัวเอง นะคะ เขาก็เลยจะเป็นฝ่ายควบคุมความสัมพันธ์ อืม เขาคิดที่จะเดทที่ขึ้นมาตรงนี้คือออกแนวแบบ บางทีนะคะมันเป็นสัญญาณในลักษณะที่เขาคงจะแบบเออมีความเย็นชาบ้าง นะคะแต่ว่าเนื่องจากใต้สำรับมันเป็นห้าไม้เขาคงจะสับสนใจในการในการคิดที่เขาจะทำแบบนี้เหมือนกันนะ เออคิดที่จะแบบอ่ะคุยบ้างอ่ะคุยเรื่องงานบ้างคิดที่จะเอ่อยังมี passion กับเราบ้างเป็นบางทีอะไรเงี้ยแสดงว่าอาจจะมีความเย็นชามากขึ้นก็ได้นะคะจาก The Death ตรงเนี้ย เพราะว่าไพ่ขยายที่อมเปิดให้เมื่อกี้มันได้มาในทำนองลักษณะ เขาจะเป็นฝ่ายควบคุมความสัมพันธ์นี้แบบ มาดนิ่งๆหน่อยหน้านิ่งๆหน่อยมีมาดมีฟอร์ม นะคะแล้วก็จะเข้าหาคุณแบบ ไม่ให้คุณรู้ตัวว่าเขาอะตามคุณนะไม่ให้คุณรู้ว่าเขาอะเออยังยังต้องการง้อหรือว่าจะแสดงความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ย ขอขยายไพ่เดทอีกทีแล้วกันค่ะ ว่าสถานการณ์ของเดทในความคิดเขาคืออะไร ขอเปิดเพิ่มอีกหน่อยนะ สถานการณ์เดทในความคิดของเขาคืออะไร เอ่อในเคสที่เป็นคน ที่เคยเนี่ยมีเหตุการณ์โป๊ะแตกปี๊แตกหรือวีนแตกตรงเนี้ย เกิดเหตุการณ์ปุบปับฉับพลันตรงเนี้ย เอามองว่าไพ่เดทน่าจะบ่งบอกถึงสถานการณ์ที่แบบว่า เขาอาจจะนะคะเย็นชาหรือว่าจะจบกับความสัมพันธ์นี้เช่นเลิกลาหย่าร้างเย็นชาจืดชืด นะคะแต่ว่า เดทมันหมายถึง สิ่งนั้นแม้จะเกิดขึ้นแล้วแต่เขาอะยังตัดคุณไม่ได้เพราะว่าใต้สำรับห้าไม้ก็เป็นไปได้ว่ายังสับสนใจอยู่ เหมือนอาจจะอยากเย็นชาอาจจะอยากคุยน้อยลงอาจจะอยาก เอ่อเลิกลาหย่าร้างเย็นชาจืดชืดไปแต่เขากลับตัดคุณไม่ได้อะไรเงี้ย อืมกลับคอยสอดส่องมองดูอยู่นะกลับคอยรู้สึกว่าเออมันยังยังตัดไม่ได้แม้ว่าเขาอะอยากที่จะ เป็นผู้นำมากกว่านี้ทั้งๆที่เขาอยากจะ คีปคูลมากกว่านี้หรือว่าเขาอยากที่จะแบบอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองแบบสง่าผ่าเผยอย่างภาคภูมิมากกว่านี้แต่เขากลับรู้สึกว่าเขาตัดขาดอะไรบางอย่างคุณไม่ได้นะคะ อันนี้คือคงเป็นในเคสที่แบบนะมันเกิดเหตุการณ์ Tower ขึ้นน่ะนะคะ อืม เอองั้นดูหน่อยค่ะว่าแล้วเขาจะ take action ยังไงคะไม่ชัดเจนธาตุไฟเขาจะ action ยังไง ไม่ชัดเจนธาตุไฟเขาจะ take action ยังไง มีไพ่ชาวพฤษภชาวพิจิกนะคะ อืม อารมณ์เหมือนกับปล่อยให้เป็นไปตามชะตากรรมยังไงไม่รู้อะ เนื่องจากว่าเขารู้ เขา เขา เขารู้สึกได้ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมีเรื่องยาก หรือมันมีข้อจำกัดอะไรหลายๆอย่างก็ได้ หรือเป็นคนมีความคิดผูกมัดตัวเองนะคะ เช่น เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ถูกต้องตามหลักศีลธรรมคุณงามความดีขนบธรรมเนียมประเพณี หรือตามความเชื่อของเขาบางอย่างนะคะ หรือว่ามีเหตุการณ์คนเสี้ยม ผู้หลักผู้ใหญ่ ตัวกลางไกล่เกลี่ยหรืออะไรก็ตามนะคะ คนให้คำแนะนำปรึกษาเขาอะไรเงี้ย ที่ทำให้รู้สึกว่าเขาจำเป็นต้องเหมือนแบบปล่อยวางให้เป็นไปตามบุญตามกรรมนะคะ เพราะว่าการ take action ได้ห้าถ้วยมันแปลว่าเขายังเสียความรู้สึกเสียใจหรือว่าผิดหวังกับเรื่องราวอะไรบางอย่างอยู่อะนะคะ ความคิดผูกมัดตัวเองหรือข้อจำกัดอย่างที่ยังพูดไปก็ได้นะคะ ที่เขารู้สึกได้ว่ามันมีอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็เลยอาจจะปล่อยให้เป็นไปตามวาระกรรมนะคะ ปล่อยไปตามวาระกรรมการ take action แต่เขาจะยังแอบเป็นห่วงคุณอยู่บ้างนะคะ ยังแอบเป็นห่วง ยังแอบสอดส่องคุณอยู่บ้าง แบบไม่ให้คุณรู้อะ อืม แอบเป็นห่วง แอบสอดส่องคุณอยู่แบบไม่ให้คุณรู้ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเขาก็ยังรู้สึกได้ว่ามันก็มีความมั่นคงอะไรบางอย่างนะคะ เป็นห่วงเป็นใย แล้วก็ยังรู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็น เป็น เป็นบ้านที่ ที่ปลอดภัยสำหรับเขา หรือว่าเป็น เป็นบ้านที่มั่นคงอะไรสักอย่างนึง ทำให้เขาต้องแบบแอบสอดส่องมองดูแอบเป็นห่วงเป็นใยอยู่เงียบๆ อืม การ take action ของเขานะคะ ปล่อยไปตามบุญตามกรรมแล้วกัน ปะ ปล่อยไปตามวาระกรรมอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนะคะ เอ่อ โดยที่จะมีการแอบสอดส่องเป็นห่วงเป็นใยคุณอยู่เงียบๆนะ แสดงว่ามันโดดเด่นความสัมพันธ์ที่อาจจะมี The Tower Moment เกิดขึ้นน่ะ โป๊แตกปีแตกวีนแตกนะคะ เกิดเหตุการณ์ปรับปุบปับเกิดขึ้นนะ อืม แต่ออมมองเห็นนะ ต่อให้มันมีสถานการณ์นั้นเกิดขึ้น แต่ออมก็ยังรู้สึกได้ว่าพวกคุณยังมีการคุยกันอยู่บ้างด้วย ด้วยมิตรภาพดีหรือความเป็นห่วงหรือความคิดถึง อาจจะยังคุยกันอยู่ ถ้ามันไม่ได้คุยกันจริงๆอ่ะ มันแปลว่ามีคนใหม่ๆเข้ามาคุย แต่พลังงานมันโดดเด่นไปในเชิงความสัมพันธ์ที่เคยเป็น The Tower Moment นะคะ อืม งั้นดูหน่อยแล้วกันว่าเราเขาคิดจะทำยังไงกับความรู้สึกนึกคิดของเขาตรงนี้บ้างอะ เขาจะจัดการยังไงกับสถานการณ์ค่ะ เขาจะจัดการยังไงกับสถานการณ์ทั้งหมดตรงนี้ค่ะ มันดูอึมครึมมากเลยอะ เขาจะจัดการยังไงหรอ มีไพ่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เขาจะจัดการยังไง เขาอาจจะใช้ภาวะความเป็นผู้นำ ภาวะความเป็นหัวหน้า หรือว่าความแบบมีมาดมีฟอร์ม หรือว่าความมั่นใจในตัวเองอะไรบางอย่าง คือจะเป็นอะไรที่เขาจะแสดงมาด เอ่อ ของความเป็นผู้นำขึ้นมานะคะ หรือว่าการที่เขาจะตั้งหลักให้มั่นคงแบบอย่างมั่นใจในตัวเองอะไรเงี้ย โดยที่เขาจะจัดการยังไงกับความสัมพันธ์หนึ่งเหรียญ อาจจะแบบเป็นการทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันมีคุณค่าในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง เขาจะจัดการยังไงกับสถานการณ์ เขาจะจัดการยังไงกับสถานการณ์นี้ ในบางคนเขาจะเอาไปปรึกษาเนาะ มีการเอาไปปรึกษาครอบครัวนะคะ หรือว่ากลุ่มสังคม กลุ่มเพื่อนอะไร เพื่อนสนิทอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ ไปแอบไปปรึกษาอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีเหมือนกันอะไรเงี้ย ในบางเคสเท่านั้นนะคะ เอาไปปรึกษา เขาจะจัดการยังไงกับสถานการณ์ จากไพ่บอกว่ามันเป็นช่วงระยะเวลาที่อาจจะจำเป็นต้องแบบมีความห่างกัน หรือว่ามีการตีตัวออกห่างกันนะคะ อันเนื่องมาจากมีการบล็อกปิดกั้นก็ได้นะคะ อันเนื่องมาจากแบบสถานการณ์เนี้ยมันไม่เอื้ออำนวยที่จะได้ทำอะไรมากนัก อืม เพราะฉะนั้นเขาอาจจะได้แต่ไปปรึกษาคนนั้นคนนี้ที่เขาสนิทด้วย แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเท่าไหร่อ่ะ ไม่ได้ทำอะไรมากเท่าไหร่นะคะ อาจจะมีบ้างแบบถามไถ่เป็นห่วงเป็นใย หรือว่ามีการแสดงความรู้สึกอะไรกันบางอย่างอาจจะมีบ้าง ยังให้คุณค่า เออ ต้องใช้คำว่าเหมือนเขาก็อาจจะยังให้คุณค่า แบบไม่ได้จัดการหรือไม่ได้ทำอะไรมากค่ะ ไพ่มันนะ นิดนึงนะ อืม ให้คุณค่ากับความสัมพันธ์นี้แบบไม่ได้ทำอะไรเยอะจริงๆ จริงๆมันเป็นอย่างนั้นน่ะ งั้นดูแนวโน้มเลยแล้วกันค่ะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะ ไม่ชัดเจนธาตุไฟ แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงเนี่ย มีไพ่ชาวธนูนะคะ ชาวกุม แล้วก็ชาวเมษนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์เหรอ อ๋อมีความรู้สึกว่ามันจะค่อนข้างนิ่งจริงๆนะคะ แล้วก็แต่ความผูกพันมันล้นเหลือมาก อ๋อมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันต้องค่อยเป็นค่อยไป ถ้อยทีถ้อยอาศัย หรือว่ายับยั้งชั่งใจอะไรบางอย่างนะคะ แล้วมันค่อนข้างที่จะมีความผูกพันนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนมีความหวังได้ว่า เออ มันจะมีคอมมิตเมนต์หรือมีอะไรที่มันชัดเจนอะ แต่ ช่วงเวลาเนี้ยมันจะเป็นแนวโน้มความสัมพันธ์อะมันจะค่อนข้างนิ่งสักนิดนึงแต่ยังผูกพันกัน เพราะฉะนั้นพวกคุณอาจจะยังได้พบได้เจอได้พูดได้คุยได้เห็นกันผ่านสังคมอยู่นะคะ สังคมที่แวดล้อมกันอ่ะมีโอกาสเป็นไปได้ว่าได้พบได้เจอได้พบปะหรือใดๆนะคะ แต่ถ้าเป็นความสัมพันธ์ในเชิงความรักอะไรเงี้ยมันจะค่อนข้างนิ่งค่ะ บางทีภาวะนิ่งนั้นมันเกิดจากการที่อย่างที่บอกเนาะ คือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะมันมันมันมีประเด็นเรื่องครอบครัวหรือเปล่า ไม่ว่าจะญาติโกโหติกาสังคมสิ่งแวดล้อมหรือแฟนตัวจริงอะไรอย่างเงี้ย แล้วแล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่ยึดโยงเกี่ยวกับผลประโยชน์เป็นที่ตั้งหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ไง นะคะ มีคนแบบอาจจะยังต้องทะเยอทะยานเรื่องความมั่นคงเรื่องเงินเรื่องการสร้างรายได้เรื่องการสร้างความเป็นปึกแผ่นให้ตัวเองหรือเปล่าไง เลยทำให้ความสัมพันธ์มันจะค่อนข้างแบบอาจจะมีความห่างเป็นอิสระซึ่งกันและกัน แล้วก็อาจจะมีบ้างที่มันจะดูนิ่งดูเฉยอะแต่ความผูกพันนั้นมันเต็มปรี่จริงๆนะ ความหวังและความผูกพันเต็มเปี่ยมแต่มันจะค่อนข้างนิ่งค่ะ แสดงว่าพวกคุณอะมีประเด็นอะไรบางอย่างที่ทำให้ต้องนิ่งกันน่ะ อืม นะคะแล้วซึ่งทิศทางอาจจะเป็นแบบที่ออมพูดไปทั้งหมดน่ะเรื่องที่ออม พูดไปนะคะงานเยอะงานยุ่งทะเยอทะยานกับชีวิตมีคนใหม่ๆเข้ามาเหรอเออติดปัญหาอะไรอะผู้ใหญ่ สังคมญาติโกโหติกาแฟนตัวจริงอะไรอย่างเงี้ยเท่าที่ออมดูนะคะ เดี๋ยวออมดูให้ค่ะว่าชาวธาตุไฟตัวคุณจริงๆรู้สึกยังไงกับเขาบ้าง ไม่ชัดเจนธาตุไฟตัวคุณนะรู้สึกยังไงกับเขา มีไพ่ชาววันอาทิตย์ อ่าเห็นไหม ชาวธาตุไฟรู้สึกว่า อืมฉันยังไม่ค่อยพร้อมสำหรับความรักนะ ชาวธาตุไฟบอกว่า ฉันว่าฉันตัดสินใจ ที่จะเลือกโอกาสที่ดีๆให้กับชีวิตฉัน แต่กับความสัมพันธ์ตรงนี้มันดันเป็นสามดาบ มันเป็นรักสามเศร้าเราสามคนไหมหรือมันมีทัศนคติมีอะไรที่มันผิดใจกันมันไม่ค่อยลงรอยกันมันเข้าใจผิดกันแล้วทำให้รู้สึกเจ็บปวดเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่เฮลตี้ นะคะชาวธาตุไฟก็เลยรู้สึกแบบจริงๆฉันยังไม่ค่อยพร้อม เรื่องความรักสักเท่าไหร่ นะคุณอาจจะยังเจ็บอยู่แผลเก่ามีไหมอ่ะสมมุติ นะคะ อ่าหรือว่า โอกาสที่จะดีมากๆเลยตรงนั้นก็ดันเป็นรักสามเศร้าเราสามคนอะไรอย่างเงี้ย แสดงว่าจริงๆแล้วชาวธาตุไฟอาจจะรู้สึกในเชิงที่ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันดูเหมือนจะดีเป็นเดอะซันเลยนะคะ คือเป็นแสงสว่างเป็นสิ่งที่จะดีๆแต่มันดัน เออไม่เฮลตี้หรือว่ามีความเจ็บปวดเกิดขึ้นค่ะคุณก็เลยไม่ค่อยพร้อมนะ กับเขาก็เลยรู้สึกเซ็งๆไม่ไม่ไม่ค่อยพร้อมเรื่องความรักความสัมพันธ์ เกิดอะไรขึ้น <laughs> อ่าเขามีอะไรอยากจะบอกชาวธาตุไฟบ้างค่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เขามีอะไรอยากจะบอกคุณ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนธาตุไฟเขาอยากจะบอกคุณว่าชอบอยู่นะ เขาชอบคุณอยู่นะคะ คู่เวรคู่กรรมรักที่ต้องทน มีประเด็นจริงๆ มีความยากนะ ความสัมพันธ์ เพื่อนกันร้อยเปอร์เซ็นต์ เขามีคนของเขาแล้วไหม เขาถึงได้บอกว่ากับคุณมันเป็นเพื่อนกัน แต่เขาก็ชอบคุณน่ะ รักแท้ที่รอคอยบุพเพสันนิวาส ฉันจะติดต่อคุณไปในเร็วๆนี้นะคะ ใต้สำรับ ฉันเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ อย่างที่บอกอะความสัมพันธ์เนี้ยดูทรงนะคะ โป๊ะแตกปีแตกวินแตกเกิดเรื่องราวปุบปับฉับพลัน เกิดขึ้น มีรอยร้าว มีความห่างในความสัมพันธ์บางอย่าง ซึ่งเขายังอยากที่จะติดต่อคุณมาอยู่ในเร็วๆเนี้ยอาจจะติดต่อมา แล้วช่วงที่ห่างหรือว่าเงียบหรือมีช่องว่างเขาก็เอาคุณออกจากหัวไม่ได้ นะคะ แล้วเขาก็บอกว่าเขาชอบคุณ แต่ความสัมพันธ์เนี้ยมันดันเหมือน เป็นบุพเพอาละวาดที่เหมือนคู่กรรมคู่เวรที่แบบอุปสรรคลงเอยยากแท้อะไรเงี้ยนะ เขาก็เลยมองว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะเป็นได้แค่เพื่อนก็ได้อะไรประมาณนี้นะคะ อืม แสดงว่าต้องพูดตรงๆนะ ชาวธาตุไฟออมมองเห็นมันเหมือนมีสิ่งใหม่ๆเข้ามา แต่พลังงานที่ขึ้นมาตรงเนี้ยเป็นของคนที่มีประเด็นห่างเหินกันบางอย่างค่ะ ต้องบอกแบบนี้เลยนะ เอ๊ะก็เป็นกำลังใจให้ชาวธาตุไฟก็แล้วกันนะคะ ยังไงออมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปจากออม ฝากกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณให้ออมด้วยนะคะ แล้วก็ใครอยากสนับสนุนช่องนะคะ ใต้คลิปนี้มีเอ่อเบอร์บัญชีอยู่นะคะ โอนกันเข้ามาได้เลย ขอบคุณล่วงหน้าที่สนับสนุนอุดหนุนกัน ใครอยากจะอุดหนุนผลิตภัณฑ์ของออมก็ได้เช่นเดียวกัน รายละเอียดทั้งหมดอยู่ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย